สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้วิชาการงานอาชีพนะคะครูจะมาพาการทำการถนอมอาหารการทำหน่อไม้ดองนะคะ เริ่มจากเอาหน่อไม้มาปอกเปลือกนะคะ แล้วเราก็มาสับนะคะ สับเหมือนสับมะละกอทำส้มตำเลยค่ะ สับใส่ภาชนะไว้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปแช่น้ำเกลือนะคะ ไว้ประมาณ2คืนนะคะ เมื่อแช่น้ำเกลือเสร็จแล้วครบ2คืนแล้วคุณครูก็เอามาล้างนะคะ ล้างทำความสะอาด ล้างน้ำเกลือออกนะคะ ใส่กระชอนล้างนะคะ หลังจากนั้นนะคะ นักเรียนก็เตรียมนะคะ เอามาใส่ภาชนะนะคะ ล้างเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาใส่ในภาชนะ แล้วก็นำเกลือนะคะ ใช้เกลือเม็ดนะคะ มาทำโดยใช้ประมาณ ให้ดูกับหน่อไม้นะคะ กะให้ดูกับหน่อไม้ ถ้าหน่อไม้เราเยอะเราก็ใช้เกลือเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าบีบคั้น ให้เข้ากัน แล้วทีนี้น้ำมันก็จะออกมา น้ำหน่อไม้น่ะออกมานะคะ บีบนวด เมื่อน้ำคั้นไปได้สักพักน้ำออกมาจาก ในหน่อไม้ของเราแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะนำมาบรรจุในภาชนะ โดยใช้กระปุกพลาสติกหรือใช้ขวดพลาสติกก็ได้นะคะ เราก็บรรจุใส่ภาชนะแล้วก็ปิดฝานะคะ ปิดฝา เพื่อที่จะเก็บไว้ รับประทานได้นานนะคะ เก็บไว้ได้รับประทานได้นานเป็นปีเลยค่ะ เวลาจะใช้แกงหรือว่าใช้ทำอาหารแล้วก็ออกมาทีละกระปุกนะคะ หน่อไม้ของเราจะได้ไม่เสียนะคะ การ ทำหน่อไม้ดองเป็นการถนอมอาหารจาก ผลผลิตทางการเกษตรนะคะ ที่มีอยู่ในท้องถิ่นของเรา ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ หน่อไม้มีเยอะมากเลยนะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะถนอมอาหารเก็บไว้รับประทานได้นานๆนะคะ บอกคุณพ่อคุณแม่นะคะได้ให้นักเรียนฝึกทำนะคะ ถ้ามีโอกาสหรือบ้านเรามีก็ฝึกทำแล้วก็สามารถนำไปจำหน่ายได้นะคะ หรือฝากพี่ฝากน้องฝากญาติพี่น้องก็ได้นะคะ เราบรรจุภัณฑ์อย่างสวยงาม สามารถเป็นของฝากให้กับญาติพี่น้องได้นะคะ